สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ต่อยเคลื่อนไหวล่าสุด พี่ชาย แตงโมเคลื่อนไหวล่าสุด ยังคงติดตามคดีของน้องสาวอยู่ตลอด สำหรับต่อยดายศ พี่ชาย แตงโมนิดา ที่ล่าสุดก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลส่วนตัว ด้วยการเผยแพร่โพสต์คำสอนธรรมะ มารไม่มีบารมีไม่เกิด งานนี้ก็ไม่รู้ว่าต้องการสื่อหมายถึงใครหรือเปล่า โดยล่าสุดวันที่ สี่ มิถุนายน หกห้า ต่อยดายศหรือพี่ชาย แตงโม ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว ดายศเดชจบ ต้องการเผยแพร่โพสต์คำสอนธรรมะจากเพจเฟซบุ๊กอมตะธรรม หลวงปู่ดู พรหมปัญโย ที่ได้เขียนข้อความในหัวข้อ มารไม่มีบารมีไม่เกิด ซึ่งข้อความคำสอนธรรมะที่ต่อยดายศหรือพี่ชาย แตงโมนำมาเผยแพร่โพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวนั้นก็มีการเขียนข้อความระบุไว้ว่า แฮชแท็ก มารไม่มีบารมีไม่เกิด ในชีวิตคนเรานั้น มารมาในรูปแบบต่างๆ เพื่อทดสอบว่าเราเป็นผู้มีบุญบารมีระดับใด แฮชแท็ก เพิ่งสังเกตระวังมารแปดตัวนี้ให้ดี หนึ่ง มารมาช่วยเสริมสร้างบุญบารมี หากเราคิดเป็น มีธรรมในใจจริง สอง มารเข้ามาในชีวิตเพื่อให้เรารู้ว่ากฎแห่งกรรมมีจริง ผลแห่งกรรมมีจริง สาม มารมาในรูปแบบคู่ชีวิต เจ้ากรรมนายเวร มีแต่เรื่องปวดหัว เรื่องร้อนใจใจ เข้ามาเพื่อให้เรารู้สึกตัว รู้จักที่จะฝึกจิตให้อดทน รู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่กระทำบาปกรรมตอบสนอง รู้ดีรู้ชั่ว ไม่สร้างเวรกรรมใหม่ ผูกพันกันหนักขึ้นไปอีก สี่ มารมาในรูปแบบเพื่อนรอบตัว ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ที่ทำงาน เพื่อนบ้าน เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่ เข้ามาทดสอบจริยธรรม คุณธรรมของเรา ว่าเราอยู่ในระดับไหน เข้ามาเพื่อให้เราได้เห็นทางสว่างขึ้น พัฒนาตนเองให้ดีขึ้น เข้าใจโลกและธรรมมากขึ้น ห้า มารมาในรูปแบบเงิน ทั้งการอัตคัดขัดสน เพื่อให้เรารู้จักความจริงแท้ของธรรมชาติ รู้จักตน รู้จักพอประมาณ รู้จักใช้ชีวิตที่พอเพียง ไม่ประมาท เกิดปัญญาในการมีชีวิต โดยไม่เอาเงินเป็นที่ตั้ง ก็มีความสุขได้ หก มารมาในรูปแบบเงินมากมาย ที่ยั่วยวนให้เราหลงไหล มาทดสอบกิเลส และทดสอบคุณธรรมว่าเราดีจริงหรือไม่ เจ็ด มารมาในรูปแบบปัญญาในเนื้องานที่เราทำ ทำให้เราตื่นที่ต้องแสวงหาปัญญาในทางแก้ไข ทำให้เรารู้ว่าปัญญาของเราอยู่ในระดับไหน ต้องเสริมเพิ่มเติมอย่างไร แปด มารมาในรูปแบบการขัดขวางการสร้างบุญทำให้เรารู้คุณค่าของบุญที่แท้จริง มาเสริมให้เรามีจิตใจ มีศรัทธาไม่ย่อท้อในการสร้างบุญบารมีมากขึ้น ขอให้พิจารณามารในความเป็นจริง ในแง่มุมที่เกิดผล ขอบุญบารมีจงบังเกิดแก่ท่านทุกคน สาธุ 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 คติธรรมครูบาเจ้าศรีวิชัย แฮชแท็ก ธรรมะ แฮชแท็ก อมตะธรรม แฮชแท็ก ธรรมะสอนใจ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ